ท่านให้ นายทหารคนสนิทประสานมาก็ยังไม่ได้ทราบในรายละเอียด ก็ดีฮะไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้ว ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วไม่ต้องกระชับ ผมคิดว่าก็คงเป็นการอัปเดตซึ่งกันและกัน ใครไปทำอะไรมาบ้างใครกำลังทำอะไรใครอยากทำอะไรต่อไปใช่ไหมก็ดีอ่ะมันก็เป็นนิมิตหมายที่ดี ก็มีหัวหน้าพรรคแล้วก็เลขาพรรคร่วม โอ้ยสปิริตของการร่วมรัฐบาล ก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ไหม ไม่ต้อง confirm หรอกครับ เราเป็นพรรคร่วมรัฐบาลยกเว้นเสีย หากว่าโอ้โห คนที่ ถูกอภิปรายเนี่ยไม่สามารถ ตอบปัญหาตอบคำถามได้หรือว่าทำสิ่งใดที่เป็น สิ่งที่ ร้ายต่อบ้านเมืองทุจริตคดโกงอะไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องประชุมเหมือนกัน ก็สวนเหมือนกันใช่ไหมมันเป็น เราอยู่ด้วย เขาเรียกอะไรวิญญูชนก็ต้องเข้าใจว่าคำว่าสปิริตคืออะไร หนุนในสิ่งที่ ดี ค้านในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไม่ยาก
วันนี้เป็นการเชิญพรรคร่วมมีพรรคเศรษฐกิจไทยด้วยไหมคะ
ไม่ทราบต้องถามเจ้าภาพ ของผมวันนี้ อะไรนะ ไปไหนไปด้วยช่วยบาทเดียว วันนี้รับเลี้ยง
เป็นการสร้างความมั่นใจ
ก็ดีนะจริงๆถ้ามีอย่างนี้บ่อยๆอ่ะมันก็กระชับความสัมพันธ์การทำงานที่ไหนมันก็ต้องกระชับความสัมพันธ์ อาจจะ เสนอให้โอเค ถ้ามีเวลาก็แต่ละพรรคร่วมรัฐบาลแล้วสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเป็น เจ้าภาพใช่ไหมมันก็จะได้ มีการพบปะกันในลักษณะที่ ไม่ใช่อยู่ในเนื้องานมากขึ้น เพราะปกติทุกวันนี้การพบปะกันก็การประชุม หรือเจอกันตามงานต่างๆเวลาพูด อะไรกันบางทีก็ไม่ได้เตรียมตัวกันไม่ได้อะไรกันเนี่ย